ไปเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าเอาตัวเลขมาเลยโดนรูดไปเท่าไหร่
ถ้าพ่อกับแม่ดูคลิปนี้ <laughs> ให้อภัยหนูด้วยโดนรูดไป แสนกว่าแสนกว่า
แสนกว่า อะไรที่ทำให้หลงไปให้ยื่นบัตรเครดิตให้ไปรูดเนี่ยฮะ มันหน้าตามันเป็นยังไงฮะเดี๋ยวอธิบายรูปร่างให้ดูหน่อยสิ
ที่เหรอ คือหน้าตาคือแบบ คือคือไม่ดีเลยคือแบบ
ฮะหน้าตาคือไม่ดีเลย
ใช่หน้าตาไม่ดีเลยแต่ว่า
เดี๋ยวแล้วเธอหลงอะไรเขา
คือตอนนั้นอะหลงคำพูดหลงคำพูดเขาพูดเป็นเขาพูดเก่งเขาพูดแบบว่าถ้าแบบมาทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อดีหนึ่งสองสามสี่นะเหมือนอารมณ์เป็นนักพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยหน้าตาเขาอะก็ยังมาคิดอยู่ว่าหลงไปได้ยังไงอย่างเงี้ย
พูดเป็น อืม อืม อืม
<laughs> แต่พี่สาวอะเหมือนรู้แหละพี่สาวก็เป็นคนที่เชื่อทางนี้อยู่เขาก็เลยแบบ
อืม
เขามี เรียกเรียกของทางเหนืออะทางเหนือเขาจะเรียกว่าเมื่อ
อืม
เหมือนแบบหมอดูแบบด้านคุณไสยอะไรเงี้ยพี่สาวก็จะมีแบบประจำตัวอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ทักมาบอกว่าเนี่ยน้องสาวโดนของนะ
อื
เอ
ม
อแต่พี่สาวก็ไม่บอกเราว่าพี่รู้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แกก็แอบไปทำพิธีเอาของออกให้
อืม